สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่อง Channel กลับมาเจอกันกับฮีโร่มวยสากลในอดีต ขอขอบคุณต้นฉบับคลิปดีๆที่มีไว้เพื่อความทรงจำด้วยนะครับ คลิปที่แล้ว EP ที่ 58 ได้นำเสนอเหรียญทองเหรียญแรกในกีฬาโอลิมปิกจากสมรักคำสิงห์มาคลิปนี้ขอนำเสนอเหรียญทองที่ 2 จากวิจารณ์พลฤทธิ์ปัจจุบันคือพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์โอลิมปิกครั้งที่ 27 เมื่อปีพ.ศ. 2543 ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย วิจารณ์พลฤทธิ์เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2519 ที่ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยสำหรับคลิปต่อไปจะเสนอเหรียญที่ 3 จากมนัสบุญจำนงและเหรียญที่ 4 จากสมจิตจงจอหอ เป็นเหรียญสุดท้าย คอยติดตามจากคำปอยร้อยเรื่อง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญพบกับการแข่งขันระหว่างวิจารณ์พลฤทธิ์กับบูรัตยูมาดีลอฟชาวคาซัคสถานได้นะบัดนี้เชิญสลาลา เนื่องจากคลิปนี้ไม่มีเสียงการบรรยายภาษาไทยได้ภาษาเหมือนต้นฉบับมา โดยผมก็อาศัยยืมจากท่านอื่นมา จะใช้การวิธีการบรรยายเอา ถ้าหากว่าท่านใดที่สามารถที่จะรับฟังภาษาอังกฤษได้ก็เรียนเชิญนะครับเอาละ
Gold medal yet, but they've got two very likely
เอาชก ใหญ่เลยชกใหญ่เลย
customers coming
ก็คงอยู่ในพิกัดน้ำหนัก
the of finalists.
51 กิโลกรัมนะครับ
And here we have finals
ชิงเหรียญทอง
right the way through from flyweight up to super heavyweight.
นี่ก็คือ วิจารณ์ พลฤทธิ์ของเรากำลังจะขึ้น เวที
Getting into the ring now,
อยู่มุมน้ำเงินส่วน
Bulat Jumadilov of Kazakhstan and Paiton Polid of Thailand.
บูรัตก็อยู่มุมแดง นะ เป็นไงบ้าง
Alongside Steve Holdsworth to take you through this
ขึ้นเวทีไปแล้วครับมุม
should be wonderful
แดงและก็มุมน้ำเงินของเรา
afternoon.
โดยพี่เลี้ยงของเราเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากฮวนฟอนตาเรียนโค้ชคิวบา ก็ถือได้ว่าเป็นโค้ชประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับนักมวยก็แล้วกันทั้ง 4 สมัย
Yes, we've got
ไม่ว่าจะเป็นสมรักคำสิงห์วิจารณ์พลฤทธิ์มนัสบุญจำนงและสมจิตจงจอหอก็ได้คนนี้แหละครับเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชให้
That's still to come, but
สุดยอด
let's have a look at these two.
สุดยอดโค้ชเลยครับ
Bijan
4 สมัยซ้อน
in blue from Thailand, and there's his
แล้วก็ คงจะคู่ใจคู่หูคู่ใจก็คือ
partner, who is Vladimir Sidorenko.
สุภาพบุญรอดวันนี้ก็คงจะมาด้วย
That one, but he did, and he's got a really tough one now against
เอาละ เตรียม ยกที่หนึ่งแม่ง
silver medalist
จัดไป
in the Olympic Games in Atlanta, the reigning world champion, and Jumadilov goes in as the favorite here.
ว่าไง ยกที่หนึ่ง
A cracking contest in prospect, this one.
วิจารณ์พลฤทธิ์ และ บูรัตยูมาริรอฟ
Of course, as I said before, but
เปี้ยงเข้าไปได้แล้วหนึ่งหมัดหนึ่งแต้มโอ้โหซ้ายตรงครับซ้ายตรง ส่วนบูรัตก็เดินเข้าหา มวยคนละกาดนะครับเพราะว่าวิจารณ์นี้จะเป็นมวยซ้ายเอาขวาออก ส่วนบูรัตนั้นก็เป็นมวยขวาเอาซ้ายออกเดินเข้าหาทันที ครับมวยของเราเป็นมวยชั้นเชิงรอจังหวะสองเอาไปอีกแล้วเป็นไงสองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว2 คะแนน2-0สวยเข้าไป ซ้ายนี่ออกตรงมากครับออกแม่นยำนั่นเอาอีกแล้วได้ไหมโอ้โดนเขาด้วย เป็น2-1
You're here from around 500 Thais
ขยับเข้าหา
coming here quite close to the ring, and they really make
บุ รัตขยับเข้าหาแล้วก็โอ้โหขโมยต่อยตีหัวเข้าบ้าน ได้มาแล้ว3-1แล้วเราได้มา3-1แล้วครับ ส่วนวิจารณ์ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ ไม่เข้าบวกไม่เข้าแลกนั่นได้อีกแล้วซ้ายตรงออกทีไรเจอทุกทีได้คะแนนเลยอ่ะอย่าก้มอย่าก้ม และอันนี้ก็อย่ากดคอเขาอ้าวช็อก ก็ว่ากันไป พยายามจะไม่พูดมากบรรยายให้น้อยที่สุด4-1แล้วครับตอนนี้4-1ในยกที่หนึ่ง อ้าว แลกกันกลางเวทีนั่นแหละ เราก็อาศัยชั้นเชิง โอ้เสียหลักไปนิดนึง ไม่ได้ผลักไม่ได้อะไรหรอก ตามเหลี่ยมมวย ชกต่อ บูระก็เดินเข้าหาอย่างเดียวส่วน วิจารณ์ของเราก็อาศัยชั้นเชิงเย็บถอยเย็บถอยตีหัวเข้าบ้านฮะต่อยแล้วก็หนี ต่อยแล้วก็หนี ครับไม่ยอมแลกนั่นช่วงสั้นกว่า แต่ก็ใช้จังหวะฝีมือ เป็นไง เดินเข้ามาเป็นพักออกหมดยกที่หนึ่งอันนี้ขอ บอกนะว่าเทปนี้เขาให้มาแค่2ยกก็นั่นคือยกที่1และยกที่4นะฮะยกที่1เยอะและยกที่4คะแนนออกมาแล้วยกที่1เรานำ4-1ยกที่2เราตาม5-6ยกที่3ก็เรานำ
Silver
4-6 ส่วนยกที่4เดี๋ยวมาดูกัน
He came into this as the favourite, but he's just been bustled out of it. He has the talent to turn it around, but he needs to get moving straight away.
ก็ถือว่าเรานำอยู่เอาขึ้นยกที่4เลย โอ้15-11เรานำอยู่นะครับ นำอยู่ให้ดู2ยกแค่นั้นก็พอ กอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่กลางเวทีอ๋อเขย่าเขย่าตามมวยไทยอ่ะเขย่าเขย่าขวด <laughs> เขย่าแล้วแท้ไอ้เขย่าแล้วกินเขย่าแล้วเทนะถ้าเป็นมวยไทย
Be a major
เวลากอดรักให้นี่เขย่าเขย่าก่อน ตอนนี้ก็ยัง 15-11 อยู่นะเรานำอยู่ ว่าไงจังหวะฝีมือ ปั้งเข้าไปโดนอีกแล้วซ้ายโอ้โหออกซ้ายทีไรซ้ายตรงนี้เข้าใบหน้าทุกทีแล้วก็แต้มขึ้นเลยอ่ะ ว่าไงเดินเข้าลุยใหญ่แล้วรู้ว่าคะแนนเป็นรอง
Needs a bit of space to get his work going.
เราก็ไม่แลกคืออาศัยจังหวะฝีมือ เข้าออกเร็วนะฮะ เอาเกิดอะไรขึ้น
Frustrating him.
เขย่าเขย่าเขย่าขวดก่อนเขย่าก่อนกิน
Without
เป็นไงเขย่าก่อนกิน
by being negative, Ponlid picked up an extra point.
ไม่ว่า กับการให้แยก ก็ยังเป็นคะแนนที่เรานำอยู่ 16-11 อยู่นะครับ
But he's winning it, and he's
อ้าวตามใหญ่ตามใหญ่ปกป้องอ้าวขึ้น เปี้ยงเขาให้ 17-11 แล้ว ได้อีกแล้วหนึ่งหมัดว่าไงว่าไง เอาเขย่าเขย่า
against Ponlid
เนี่ยถ้าเป็นมวยไทยหักเหลี่ยมเลยนะเนี่ย
just for
หักเหลี่ยมเอ้ยเข้าอีกแล้ว 18-11 18 18โอ้สวยสวย กลางเวทีว่าไงกรรมการ กอดรัดฟัดเหวี่ยงก็เรื่องธรรมดา แยกก็คือต้องออกไป
Doing such a good
18เลยใช่ไหม เปี้ยงเข้าไป19โอ้โห19-11ออกซ้ายแม่นมากเลยอ่ะ ตามเข้าไปนั่นทาเข้าไป เกือบได้เกือบได้
Well, he's been the most frustrating
ไม่ว่ากันเอาเขย่าเขย่า12แล้วตอนนี้กลายเป็น 12 19-12 คือเรานำอยู่แล้วล่ะ ใกล้หมดเวลาหมดเวลาเย่นั่นก็คือเหรียญทอง เหรียญที่2ผลคะแนนออกมาก็วิจารณ์ของเรา ชนะไป 19-12 นั่นเองครับ4 ยกรวมแล้ว ก็เป็นนั้นว่า งานนี้เหรียญที่2ก็อยู่เมืองไทยโดยโค้ชของเราที่
For the second successive games,
เป็นโค้ช ประวัติศาสตร์นะฮะ เขาเรียกว่า4 รุ่นหรือ4 สมัยรวดตั้งแต่ปี 2539 43 47 แล้วก็สุดท้ายคือ 51 สมจิตจงจอหอ มาดูว่ากรรมการจะชูมือให้ใครก็คงจะไม่มีปัญหา นะแต่ก่อนต่อย 2นาทีน่านชนะแล้วต่อย2พัก3ครับนี่คือ4 ยกสมัยก่อน สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อบอกให้โลกรู้ถึงความจงรักภักดีของประสบนิกรชาวไทยเรานั่นเอง
Until the closing ceremony and way, way longer. Bijan Ponlid then gets the gold medal at flyweight.
ขอขอบคุณที่ได้ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย